จุกรู โอ้ก็กราบสวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่เล่นเกมนี้และไม่ได้เล่นทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมในเกม Super Mecha Champion ในซีซั่นที่ 7 นะจ๊ะ นี่ โอเควันนี้ผมก็ได้มีโอกาสเติม Battle Pass ในซีซั่นที่ 7 ของเกมนี้แล้วนะวันนี้เราจะลองมารีวิวดูของรางวัลในเกมนี้นะครับผมว่าซีซั่นนี้มันจะมีของรางวัลอะไรบ้างมาเราลองไปดูกันเลย สำหรับธีมซีซั่นที่ 7 นะครับผมชื่ออย่างเป็นทางการมันก็คือ Night Shadow นั่นเอง skill ของ character และอุปกรณ์ของต่างๆรวมถึง skill ปืนในเกมนี้ของซีซั่นนี้นะครับผมมันจะออกไปทางคล้ายๆพวก assassin นักฆ่าพวกนินจาอะไรประมาณนี้นะแม่งโคตรเท่ดีเหมือนกันนะดูดิแม่งเป็นอะไรที่ปังปุริเย่สบระเฮสบระโฮมากเลย สำหรับเซตที่ผมเติมไปนะครับผมก็เป็นเซตเล็กนะเป็นเซตแรกนี่แหละคือว่าเราก็ไม่ต้องแบบว่ารีบเล่นอะไรมากมายนะเล่นไปเรื่อยๆยังไงมันก็ได้อยู่แล้วแหละของรางวัลน่ะส่วนที่ใครที่ใจร้อนหน่อยนะครับผมก็ตัวนี้เลยครับผมเซตที่2 599 บาท ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ300นะ แต่ผมไม่รีบอะ ไปว่าแล้วเราก็ไปบู๊เอาฤกษ์เอาชัยประเดิมซีซั่นที่ 7 หน่อยนะครับผมในคอนเซปต์ Night Shadow นั่นเองไปกันเลยเฮ้ย ลงไหนดีลงไหนดี ปกติเวลาเล่นผมชอบลงแถวชานเมืองนะขี้เกียจบู๊กับใครวะ ฟาร์มของมันฟูๆแล้วค่อยเข้ามาในเมืองทีเดียวเลย โอเคตรงนี้แหละ โอ้โหโคตรเท่อะ นักฆ่า assassin นะครับผมในกลุ่มพาราดอน ไปไป ถ้าตอนที่มันโหนโดนนี่โคตรเท่เลยโอ้โห โอเคครับผม ชุบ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  สวบ โอ้เจอเครื่องคาวิตี้ไร้แรงโน้มถ่วงไปเลย ฟุ๊บอะไรแบบๆอันนี้ นี่เราโอ้โหเอาเลยเว้ยโอ้ยยังไม่ได้ปืนเลยนะเนี่ย นี่แหละนะจ๊ะน้องหนู
ほんのかすり傷だ。
ไม่ได้เรื่องเลยปืน SMG เนี่ย ชุบชุบชุบสักไปสักไปโชว์ม้วนหน้าหนึ่งเทนี่เรา
今のは俺さ。
ตายไหมตายไหมกระสุนหมดอีก นี่เราจ้า
安らかに眠れ。
ไหน เฮ้ย นี่มันผู้เล่นหน้าใหม่นี่หว่ามีของแค่สองอย่าง ไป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  โอเคยังไงเราก็ได้ปืนกลมาแล้วครับผมเป็นปืน AR นะอุ้ยอุ้ยโอ้โหเฮ้ย ใส่สโคป นิ่งไว้เจ๊นิ่งไว้ นิ่งไว้
手加減してやろうか。
เดี๋ยวก่อนโยกหนึ่งที เข้าเป้า headshot
安らかに眠れ。
ลงมายังไม่ทันอะไรยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้เข้าบ้านสักหลังเลย แม่งหรือว่าไหนวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเท้าแป๊บๆนี่ไงโชเวฟ เสิร์ฟให้ค่ะ เจ๊สั่งทะเลเผาหรือเปล่าจัดให้นี่เราทะเลเผา ตายแบบไฮบริด ตายธรรมดาโลกไม่จำครับผมต้องย่างสดหุยของเพียบเลยเว้ย ฟุบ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 อ้าวลงมาจากเนินพอดีสไนหน่อยไหมล่ะจ๊ะสไนยากะ นิ่งไว้นิ่งไว้เจ๊
おっ
ซอยทีนะซอยทีนะลูก
と、痛そうだな。
โอ้ โห
尊敬するライバルだった。
มาใครมาตอนนี้กูใส่ไม่ได้นี่เลยครับผมกีตาร์ไฟบาลัยกันเลย สิ เสียงอยู่ไหนอยู่นี่ไงอยู่นี่ สีมาสิ ชเวิร์บอ้าวเล่นหุ่นแล้วไฟฟ็อกได้เลย
燃えるぜ。
จัดให้พอดีเลยรีวิวหุ่นตัวใหม่เลยครับผมสเวิร์บ เจอนี่หน่อยเป็นไงเล่าชื่ออะไรวะตัวใหม่โลกาวินาศเฮียชื่อมันก็เท่สัส ชู
ちょっと借りるぞ。
ย ยิงไปฟ็อกทู
安らかに眠れ。
อะไรวะ อะไร อ้าว กูเรียกทำไมเนี่ย ยิงกันอีกแล้วยิงกันอีกแล้วไหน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 แม่งไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยกูฮัลโหลเจอนี่หน่อยเป็นไงเล่าสไนอีปิก
ひどいじゃないか。
นิ่งๆเจ๊นิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวก็ดีเองโอ้โหเฮ้ยจริงๆมันต้องโดนนัดนี้ตายแล้วไม่ใช่วะ
手加減してやろうか。
เดี๋ยวก่อนนะไอ้ห่านี่มีเกาะสามแน่เลยเดี๋ยวก่อน โอ้ยไม่ได้แล้ววะ เอานี่ไปกินหน่อยเป็นไง ตายมึงโอ้โหเป้าไม่ใส่ยังวะ
ひどいじゃないか。
โชะ ตามถึงที่ครับผมนี่แล้วกีตาร์ไฟบรรลัยการแหลมนิสันครับลีดให้ฟังหนึ่งที ไอ้เหี้ย เกือบไม่รอดหุ้ยเหี้ยของเจ๊แม่งเจ๋งๆนั้นเลยอ่ะ นี่พยายามพกปืนนี้ไปบ่อยๆนะครับผมปืน Android แม่งก็มีประโยชน์เลย โอเค อ๋อยังไม่หมด เดี๋ยวทดสอบให้ดูครับปืนสไนม่วง นี่โอ้ว้าว
よそ見するなよ。
ยกหนึ่งที
俺はこっちだぜ。
หนึ่งทีรู้เรื่อง
安らかに眠れ。
เฮ้ย ชวบ สวด ส่งฮันคู่ไปก่อน2 เม็ดอ้าว สัตว์อีหมวยนี่ก่อนดีกว่า พอถ้าไม่เอามันแม่งลอยหลังกูเนี่ยโชโอ้โห บินไปไหนจ๊ะ พี่ตูนบินไปละเดี๋ยวชเวิร์บ อ๋อตกถึงที่หมาย ไหนอะ เดี๋ยว เฮ้ยมันสอยใครวะเอาโอ้โห ต้องระยะนี้
選手しか残っていません。
แม่ เห็นผลเลยท่านผู้ชมนั่นมันจะยิงใครอ๋อยิงกันอีน้องคนนี้
誰の手に渡るのでしょうか。
นิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้ลูกมันไม่เจ็บหรอกเชื่อหมอหมอเรียนมาโอ้โห แจ๋ว ข้างหน้ามีนี่หว่า ใครมาโผล่แถว airdrop เนี่ย ปื๊ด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  เตรียมปืน Android ยิงมันก่อนกู ส่งไปส่งไปส่งกันครูไป มีไหมเนี่ย โอเคโอเคโอเค โปร่งโปร่งโปร่ง ไปไปไปเข้าวงกันดีกว่า อุ้ยอุ้ย นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้ลูก กูต้องไปปรับใจโลอีกแล้ว
おっと、痛そうだな。
นิ่งไว้หนูนิ่งไว้นิ่งไว้หนู
眠れ。
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ทันแน่ๆเลยวงนี้เฮียตาเดือดแน่เลยตานี้ไปกันเร็วลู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  แปลงร่างดีกว่าเฮนชิน ไฟเดเบนโดช่วย แปลงร่าง ไปเลยนกกระจอกเทศเอ้ยลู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  เดี๋ยวขอปั๊มเลือดกัน แก้วแก้วไอ้เหี้ยเอ้ยวงใหม่แล้วไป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 ข้างหน้าข้างหน้ามีการบวกกันส่งพันคูไป2 เมตร ตายไหมมึง สองไปอีก ตึงแน่ตึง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  เฮ้ยเจ้าไม่ใช่ไม่ใช่ ยังไงยังไงเห็นแล้วละ ไอ้ตัวเนี้ย ไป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 ก่อนไปก่อนก่อนไอ้ห่าเอ้ยเราพอแวงหน้าผมช่วยพอวงหน้าพอวงหวังนี่กู เฮ้ยยกเข้าไป นี่ไงนี่เรา ผมยังไม่เห็นผมว่ะ สไลด์2 ที ไม่ได้เหรอ หมดประโยชน์แล้วสไลด์วงสุดท้ายแล้ว นี่นะเจอปืนแอนดรอย ทำเป็นเล่นไปนะช็อตทีนี้แม่งตายอยู่ครึ่งหลอดเลยไอ้โดน เห็นยังวะเนี่ย ยิงเข้าไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย อะไรนักหนาวเนี่ยชวบชวบ ชวีบอย่าพึ่งนะโอ้ อย่าพึ่ง พึ่งบีบอย่าพึ่งบีบ ไหนไหนไปไหนวะ เอ้า ไม่เป็นไรกูส่งไปกัน พี่คนนี้นี่มีจะให้ตลอด ไอเอาเฮ้ย เอาเหี้ยผมคิดว่าเหลืออยู่2 คนเอาไม่ใช่เหรอ ปะโถเอ้ย โดนหลอยหลัง แม่ง ไอ้บ้าเอ้ย นึกว่าอยู่กันแค่2 คนที่ไหนได้แม่งมี3ไอเราก็ลืมดูไอ้ผู้ต่อสู้ที่เหลือ แพ้แล้วลองแล้วกู โอเคครับแรงยิ่งสูงยิ่งเจอแต่คนโหดไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนมจะปิ้นไปไหนลูก เฮียมาก็ครึ่งเต้า ทางซ้ายเป็นไงสบายดีไหมแล้วทางขวาล่ะประยุทธ์รักทุกคนเลยปิ้ง ครับผมก็จบกันแล้วครับผมสำหรับการกระโดดประเดิมซีซั่นที่ 7 ในเกม Super Mega Champion นะครับผมเองก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเล่นเกมรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยให้เกมดีๆเหล่านี้มาทำลายมิตรภาพของเราได้เกมมิ่งคาเฟ่คุณลุงเล่นเกมสวัสดีครับ ไปพวกเราแยกย้าย